สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนของวรดานะคะ ยังพบกันเหมือนเดิมอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะวรดาก็จะมานำเสนอสินค้าดีๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ วันนี้วรดาได้สินค้ามาสวยงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีแต่สินค้าเกรด A พรีเมียมเพิ่งเอามานะคะ สวยสุดๆ ในคลิปนี้วรดาก็จะมาเป็นเสื้อคลุมนะคะ สวยสุดๆนะคะ เสื้อคลุมลายหมีที่เคยขายไปแล้วตัดมาแล้วแต่มันหมดนะคะ เพราะไม่มีผ้า เราตัดมาวันนี้ใหม่ๆสุดๆเลยนะคะ ได้มาทั้งหมด 5 ตัว 5 เบอร์นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง F ขอให้พ่อแม่พี่น้อง add ไลน์ได้นะคะ หรือแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เราจะนำเสนอให้ท่านเลยนะคะเป็นเสื้อ ลายหมีเสื้อคลุมนะคะ สวยยกไปเลยนะคะ โอเค วรดาก็จะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ อันนี้อกเล็กสุดคืออก 38 นะคะ อันนี้ตัวนี้เป็นตัวเล็ก 38 เล็กกว่าวรดาใส่นะคะ อันนี้ควักจกได้ถุงใหญ่นะคะ ปกติเสื้อตัวนี้ขายอยู่ 1,800 บาทนะคะ แต่เราไม่ขายนะคะ เพื่อเป็นการให้สินค้าออกเร็วด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเพื่อแม่กี่ทอได้ขายสินค้าเร็วๆมาก เราขายโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องเพียงตัวนี้ 1,300 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์นะคะ add ไลน์สวยสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ยกให้ number 1นะคะ FC ค่ะ number 1นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สินค้าเรางามๆนะคะ เพียง 1,300 บาท อันนี้คือเบอร์ 1 อก 38 นะคะ สวยนะคะ อก 38 งามมากใส่สบายๆนะคะ คนที่เล็กกว่าวรดานิดนึงนะคะ ที่ใส่อก 38 นะคะ ต่อมาอก 40 นะคะ อก 40 นี่จะเท่ากับวรดาใส่ เสื้อแต่ละตัวจะเป็นคนละลายนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านสนใจท่านแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ วรดาขายโปรให้พ่อแม่พี่น้องเพียง 1,300 บาทนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 2นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number 2นะคะ number 2เพียง 1,300 บาทนะคะ แต่ละผืนมีลายเอกลักษณ์ของตัวเองเป็นลายของผ้าครามสกลนครนะคะ เพียง 1,300 บาท อันนี้อก 40 นะคะ ถ้าอก 40 จะคนเท่าวรดาใส่นะคะ วรดาจะใส่ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้พ่อแม่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะนี่ค่ะ สวยนะคะ เป็นผ้าครามแท้ของสกลนครเห็นไหมคะ อันนี้คืออก 40 นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ มีบ่าไหล่รองด้วยเห็นไหมคะ 40 นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าวรดาใส่คือแบบนี้นะคะ อก 40 จะเป็นแบบนี้ เรียกว่าพอดีนะคะเนี่ยมีถุงใส่สบาย ใส่กับผ้าครามเราสวยงามมากนะคะนี่ค่ะ ใส่ดูดีนะคะ ใส่ดูดี อันนี้อก 40 นะคะ คือเท่าวรดาใส่นะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยววรดาก็จะเอาไปไว้ใส่สักตัวอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขายพ่อแม่พี่น้องก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราตัดใหม่ได้นะคะ ค่ะอก40นะคะ number 2วรดานี่ใส่อก40นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะต่อไปเป็นอก42นะคะคนจะต้องใหญ่กว่าวรดานิดหนึ่งนะคะอก42นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยจริงๆสวยงามมากนะคะอันนี้เป็น number 3นะนี่ค่ะท่านดูลายดีๆนะคะอันนี้อก42คือคนใหญ่กว่าวรดาใส่นะคะสินค้าของเรางามมากสวยนะคะแล้วก็ถูกนะคะจากตัวละ 1,800 เราไม่ขายขายเพียง 1,300 บาทพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปเข้ามาเลยนะคะวรดายกให้เลยนะคะเพียง 1,300 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยสวยที่สุดผ้าครามแท้ของสกลนครนะคะเป็นลายหมีงามสุดๆเลยนะคะ 1,300 บาทนะคะขายถูกๆชิวๆนะคะเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอเพื่อคืนกำไรให้แม่ FC ของวรดาทุกคนนะคะผู้มีพระคุณนะคะ number นี้คืออก42 1,300 บาทนะคะ ห้อยไว้เลยนะคะเดี๋ยววรดาจะนำไปขาย ที่ตลาดนะคะเพราะสินค้ามาอันนี้อก44นะคะเป็นคนที่ใหญ่กว่าวรดาถุงใหญ่ถุงกว้างนะคะนี่ค่ะถุงใหญ่ถุงกว้างนะคะใส่สบายสบายนะคะท่านดูนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง 1,300 บาท number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะเพียง 1,300 บาทนะคะวันนี้เรานำเสนอแต่สินค้างามงามนะคะเป็นผ้าลายหมี่มาสวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะเห็นไหมคะวรดาใส่นี่คืออก40มีกระเป๋าใส่เงินอะไรได้นะคะกว้างนะคะสวยค่ะสวยสุดซึ้งนางสาวไทยจริงๆนะคะเพียง 1,300 บาทนะคะอันนี้อก42นะคะอก42หรือเปล่าคะโอ้อันนี้อก44นะคะลืมขอโทษอก44นะคะอก44นะคะตัวนี้ และมาวันนี้นะคะเราก็จะมานำเป็นอก46คือใหญ่สุดคืออก46แต่46ใส่ได้ถึง48นะคะเพราะว่าเสื้อคลุมเราจะตัดใหญ่กว่าเบอร์อยู่2เบอร์นะคะเสื้อคลุมเห็นไหมขนาดวรดาใส่40นี่ยังหลวมนะคะแต่เราใส่แบบว่าแบบที่ให้หลวมนะคะ FC ค่ะให้หลวมนิดหนึ่งเป็นเสื้อคลุมเนาะเราจะไม่ใส่ฟิตตัวอันนี้อก40เท่าไหร่ดีเนาะ46นะคะคือใหญ่สุดอก46นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยเห็นไหมคะสินค้าของเราสวยนะคะสวยงามสวยแท้แน่นอนนะคะเป็นคำแท้ของสกลนคร number 5นะคะจาก 1,900 1,800 ไม่ขายขาย 1,300 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมขายทุกชิ้นพร้อมขายทุกผืนนะคะ 1,300 บาทเท่านั้นอันนี้ตัวนี้อก 46 อันนี้ด้านหลังลายก็สวยนะคะอันนี้ด้านหน้าสวยทุกผืนเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ และวันนี้เราก็มีสินค้ามาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะจากกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าผ้าคามนะคะเป็นผ้ากระตุยเป็นผ้าดักแด้คะเข้ากันไปนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้สวยสุดๆเลยนะคะนี่ค่ะด้านในนะคะมีกระเป๋าอยู่ด้วยนะคะสวยงามนะคะเราใส่สะพายไปตลาดไปไหนก็ได้นะคะเป็นกระเป๋าใหญ่กว้างนะคะมีใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะนี่ค่ะกว้างนะคะใส่เป็นแฟชั่นอันนี้เป็นผ้าดักแด้และผ้าเขียนมือสวยสุดๆเลยนะคะซับกาวด้านในอย่างดีตัวนี้ปกติใบนี้ขาย199นะคะแต่เราขายวันนี้เพียง ใบละ150 บาทนะคะสะพายนี่ค่ะไปตลาดใส่ของได้เยอะมากนะคะเพียงใบละ150 บาทนะคะท่านใดสนใจใบไหนท่านแคปได้เลยนะคะนี่ค่ะวรดายกให้นะคะตัวนี้เราจะไม่ยก number นะคะขอให้ท่านหรือเราจะยกก็ได้นะคะเดี๋ยววรดาเริ่มต้นให้ใหม่นะคะ เผื่อพ่อแม่พี่น้องจะสับสนในการดูเบอร์นะคะอันนี้คือ number 1นะคะตัวนี้ number 1นะคะเพียง150 บาทนะคะท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ150เบอร์1นะคะโอเคนะคะวรดาจะยกตัวนี้เป็นเบอร์2นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นเบอร์2นะคะเป็นกระเป๋านะคะเบอร์2นะคะ150 บาทใบใหญ่สวยนะคะเป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะเพียง150 บาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะพร้อมขายทุกๆวันนะคะ150 บาทเท่านั้นจ้า และต่อมาก็เป็นเบอร์3นะคะเบอร์3ก็ลายคล้ายๆกันลายคล้ายๆแต่คนละลายนะคะ FC ค่ะลายคล้ายๆแต่คนละลายนะคะอันนี้เบอร์3นะคะพ่อแม่พี่น้องเบอร์3ยกไปทางไหนเนาะเบอร์3ฝั่งนี้เป็นลาย S นะคะฝั่งนี้เป็นลายตัดนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะมีกระเป๋าใส่ได้ด้วยอีกนะคะใหญ่นะคะงามแท้แน่นอนนะคะของสกลนครเพียง150 บาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจเข้ามาแคปหน้าจอเลยนะคะกระเป๋าใส่สบายสบายนะคะอันนี้เป็น number 3สะพายกว้างนะคะเห็นไหมคะลึกนะคะสะพายไปตลาดใส่ power bank ใส่ iPad ได้ครบเลยนะคะใหญ่นะคะโอเคเราจะมาเป็น อันนี้นะคะอันนี้เป็นลายนกยุงคู่นะคะมีกระเป๋าเช่นกันนะคะอันนี้ number 4นะคะนี่ค่ะสวยนะคะลายนกยุงคู่นะคะแล้วก็ขายเช่นเคย150 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเรานำเสนอเลยนะคะตัวนี้เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะก็ใกล้ๆเคียงกันนะคะสวยเอาใบไหนก็ได้เป็น number 4นะคะตัวนี้ number 4นะคะท่านใดสนใจใบไหนก็โอเคแคปหน้าจอวรดาจะเอาลงตลาดไปขายนะคะเพราะสินค้างามนะคะลองขายไม่แพงค่ะขายเพียง150 บาทนะคะเป็นผ้าครามของสกลนครเลยนะคะสวยสุดซึ้งนางสาวไทยเหมือนกันนะคะงามแท้แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เลยนะคะแคปเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจ้า โอเคนะคะในคลิปนี้เราก็มีเสื้อนะคะเสื้อแล้วก็เสื้อแล้วก็เป็นกระเป๋านะคะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะวันนี้มีสินค้าดีๆนางงามมานำเสนอให้ท่านเลยนะคะนำเสนอให้ท่านแต่สินค้าดีๆงามๆนะคะวันนี้ขอให้ท่านแอดหน้าจอเลยแคป ไว้แล้วก็โทรหาวรดานะคะหรือถ้าท่านไม่อยากโทรท่านก็ add ไลน์แล้วก็ส่ง message เข้าในไลน์มานะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายอันในหมดวรดาก็จะแจ้งลูกค้าไปเลยนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องชอบสินค้าด้วยความ สุขนะคะขอบพระคุณทุกๆคนที่เมตตาขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะขอบพระคุณค่ะ